สวัสดีครับเพื่อนๆช่างสามัญประจำบ้านทุกคนคลิปนี้นะครับผมก็จะมาติดตั้งวงกบประตูห้องน้ำให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับก่อนที่จะไปดูผมก็ขอหัวใจคนละ1ดวงพร้อมกับคอมเมนต์บอกว่าทำไมถึงชอบดูมิสเตอร์ปุ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาติดตั้งตัววงกบนะครับประตูห้องน้ำนี่ผมได้ทำการสั่งซื้อมาแล้วนะครับเป็นวงกบพร้อมบานประตูนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นวงกบประตูขนาด70นะครับคูณ2เมตร อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับวงกบสีขาวนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับตัววงกบ เดี๋ยวมาดูประตูกันครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆประตู นี่นะครับเป็นลายไม้นะครับสี เหมือนไม้นะครับเพื่อนๆ เป็นประตูห้องน้ำนะครับเป็น PVC นะครับเพื่อนๆ กับมีช่องลมแล้วก็มีช่องกระจกนะครับตรงนี้เป็นช่องกระจก อันนี้จะเป็นกระจกฝ้านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับตรงห้องน้ำนะครับเพื่อนๆนี่นะครับห้องน้ำตรงนี้ผมจะใส่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นประตูห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเรามาติดตั้งตรงนี้กันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปประกอบตัววงกบกันก่อนนะครับประกอบไม่ยากนะครับเพราะมีอุปกรณ์มาให้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบวงกบนะครับอันนี้เป็นตัวยึดกับปูนนะครับเพื่อนๆยึดวงกบกับปูนตรงนี้ ด้านหลังแล้วก็ยึดสกรูนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมติดกับโครงเหล็กนะครับเดี๋ยวผมจะไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวผมจะซ่อนน็อตนะครับโดยการเจาะจากเหล็กทะลุไปหาวงกบเดี๋ยวดูกันนะครับว่าผมจะทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาประกอบตัววงกบก่อนอันนี้เป็นฉากที่ใช้สำหรับประกอบวงกบนะครับคู่มือนะครับเขาก็มีอยู่ที่กล่องเลยนะครับเพื่อนๆว่าเราจะประกอบอย่างไรนะครับเข้ามุมวงกบ เริ่มประกอบโดยการวางชิ้นส่วนยาวลงบนพื้นที่ปฏิบัติงานและนำวงกบชิ้นสั้นด้านบนมาประกบดังรูปตรวจสอบให้ขอบตรงกันนะครับหลังจากนั้นจึงใช้สกรูเกลียวนะครับยึดให้แน่นนี่นะครับเพื่อนๆผมจะยึดตัวนี้ก่อนนะครับยึดเสร็จแล้วเราก็เอาตัว นี้มาใส่นะครับ แล้วก็ตัวสั้นมาประกบนะครับ จับนะครับให้มุมนะครับเพื่อนๆเนี่ยขอบเสมอกันแล้วก็ยิงสกรูเลย ฝั่งต่อไปเราก็นอนลงเลยครับ ครับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะวัดดูก่อนนะครับว่ามันสูงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเพราะว่า จะต้องได้ตัดหรือเปล่านะครับตัวนี้ผมวางบนพื้นนะครับไม่ได้ฝังลงบนในปูนเหมือนกับเราทำบ้านปูนนะครับบ้านประตูประมาณ2เมตรวงกบจะยาวกว่า2เมตร9เซนนะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดด้านล่างออกนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนำไปตั้งนะครับบนพื้นแล้วจะสูงเกินไปนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะมีการใส่ธรณีขึ้นมาอีกนะครับผมเผื่อพื้นปูพื้นอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตัดออกสักประมาณ เดี๋ยวผมจะเผื่อไว้ประมาณสัก2เซนครึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวตัดออก นี่นะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วนะครับผมก็จะนำตัววงกบมาสวมนะครับโดยตรงร่อง นี่นะครับ จะอยู่ด้านในนะครับเพราะว่าบานประตูจะอยู่ด้านในนะครับก็เดี๋ยวผมจะสวมเข้าข้างนี้นะครับก่อนเพื่อให้เป็นมันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับเพื่อนๆตรงนี้เพื่อนๆดูนะครับเขี้ยวตรงนี้นะครับ ผมจะไม่ใส่ยึดกับปูนนะครับที่เขาแถมมาเพราะว่าผมเป็นโครงเหล็กนะครับผมจะสวมเข้าไปเหล็กกล่อง3นิ้วจะเข้าล็อกตรงนี้พอดีนะครับจะบังคับไว้ วงกบไว้พอดีนะครับส่วนอีกฝั่งนึงเดี๋ยวผมจะค่อยยิงสกรูนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับเพื่อนๆ นะครับสวมเข้าร่องพอดี ตอนนี้จะฟิตหน่อยนะครับเพื่อนๆ ก็ค่อยๆตบเข้านะครับ โอเคนะครับเข้าแล้วมันก็จะพอดีนะครับ ตึงๆพอดีเลย แบบนี้นะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเข้าล็อกเข้าเขี้ยวพอดีนะครับเพื่อนๆ เขี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับไม่สามารถโยกซ้ายโยกขวาได้นะครับ ตัวนี้ก็เผื่อไว้นะครับเราก็ทำออกมานะครับตรงเส้นตัวนี้พอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดเหล็กมาล็อกข้างบนตรงนี้นะครับ1เส้นนะครับก็วัดไปนู่นนะครับแล้วก็ตัดมา ล็อกไว้แล้วก็แต้มติดไว้นะครับเพื่อนๆส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเจาะสกรูยึดจากด้านหลังนะครับให้ไปทะลุวงกบนะครับเพื่อจะซ่อน สกรูนะครับไม่ให้เห็นนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเรียบร้อยนะครับแค่นี้ก็ไม่รู้จะดิ้นไปไหนแล้วครับเพื่อนๆเพราะว่ามันลงเขี้ยวพอดีนะครับ แต่เวลาแต้มก็ระวังสะเก็ดที่เชื่อมนะครับลงไปโดนวงกบนะครับเพราะว่าวงกบเป็น PVC นะครับ ขัดตกแต่งรอยเชื่อมแล้วก็พ่นสีกันสนิมนะครับ นี่นะครับผมจะยึดสกรูตรงนี้นะครับเพื่อนๆทะลุมานะครับเจาะจาก ด้านหลังทะลุมาหาตรงร่องนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้เขาจะเสริมนะครับแผ่นข้างในมาเพื่อจะยึดสกรูอยู่แล้วนะครับเราก็เจาะยึดตรงนี้นะครับ ครับนี่ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ติดตั้งตัววงกบเสร็จแล้วนะครับผมลองเอาประตูมาทาบนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆจะเหลือช่องด้านบนนะครับอยู่ประมาณนัก3เซนนะครับ เพราะว่าผมเผื่อไว้ปูพื้นนะครับอันนี้ผมวางกับพื้นนะครับเดี๋ยวปูกระเบื้องขึ้นมานะครับก็จะ สูงขึ้นมาอีกนะครับผมก็ส่วนด้านข้างนะครับตัวนี้ก็ ฝั่งนี้ห่างนิดนึงนะครับ ฝั่งนี้ชิดเลยนะครับก็เวลาเราจะนำบานมาติดนะครับเราก็จะต้องเฉลี่ยนะครับออกมาข้างละเท่ากันเดี๋ยวเราใส่ตัวบานพับนะครับมันก็จะออกมาอีกนะครับผม ตัวนี้ก็จะออกมาก็จะเป็นช่องพอดีนะครับ แต่วันนี้ผมจะยังไม่ใส่บานไว้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวผมจะรอกุผนังปูพื้นก่อนแล้วค่อยเอาบานมาใส่นะครับนี่นะครับเพื่อนๆด้านข้างข้างนอกนะครับเราก็จะเหลือขอบไว้ตัวนี้เดี๋ยวเราเวลาเรากุผนังนะครับแผ่นก็จะมาประกบนะครับก็จะเหลือนิดนึงนะครับเราก็เฉลี่ย สองข้างเท่ากันอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมีแผ่นมาก็จะเหลือเท่ากันนะครับผม อันนี้คือด้านนอกนะครับ นี่ประตูแบบนี้ ครับก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับแนวทางการติดตั้งวงกบประตูห้องน้ำนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับมีคำแนะนำดีๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผมหากเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจวงกบประตูและประตูห้องน้ำแบบที่ผมติดตั้งนะครับเดี๋ยวผมจะแนบพิกัดไว้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูคลิปวิดีโออื่นๆของผมได้ที่ด้านข้างตรงนี้ได้เลยครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็สามารถกดติดตามได้ที่โลโก้กลมๆตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ